และปัจจุบันความเป็นอยู่ของจระเข้ก็แตกต่างจากในอดีต ในอดีตเนี่ยจระเข้ก็อยู่กันอย่างธรรมชาติ คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติจริงๆ แต่ณปัจจุบันเนี่ย จระเข้ของเราเนี่ยนะครับกลายมาเป็นสัตว์เศรษฐกิจซะแล้วนะครับนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการค้านะครับ หนังจระเข้ก็เอาไปทำกระเป๋าทำรองเท้าทำเครื่องหนังซึ่งราคาสูงซะด้วย เนื้อ ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆนะครับก็มีราคาไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยเศรษฐกิจในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อหาปัจจัยพิเศษปัจจัยที่5ก็คือเงิน นะครับผม ก็เลย ต้องขวนขวายวิธีต่างๆในการทำธุรกิจ และการเลี้ยงจระเข้ เป็นสัตว์เลี้ยง ทางเศรษฐกิจก็เป็นอีกหนึ่งทางออกของคน
การดูแลรักษา หนึ่งละเราต้องไม่ให้มีการล่า สัตว์ป่านี่คือตอนนี้เรายังมีอยู่นะฮะเรื่องนี้ก็มีอยู่แต่มีน้อยลงนั่นเอง คือแต่ก่อนมาเนี่ยการล่าสัตว์ป่าเราล่าสัตว์ใหญ่เช่นล่า วัวแดงล่ากระทิงแต่ก่อนมี
แล้วรวมถึงชาวบ้านเกี่ยวไหมครับ
หมายถึงชาวบ้านนี่ก็มีส่วนบ้างก็คือนำคนมายิงนะฮะ